นี่คือราดหน้าทะเลจานยักษ์เส้นใหญ่กรอบอร่อยมากเป็นมิตรที่สุดเท่าที่เคยทานมา
และราคาเนี่ย หาทานได้ที่ร้านนี้เท่านั้น
ด้วยเส้นใหญ่กรอบที่ชุบแป้งและนำมาทอดให้เส้นฟูน้ำราดหน้าแบบข้นกำลังดีจัดจานหมดจดแบบไม่กลัวขาดทุนแบบร้อนๆสีสันสวยสดน่าทานมากๆกี่คำเนี่ยก็ผ่าน้ำลายสอปลาหมึกเนื้อนุ่มเด้งชิ้นอวบอิ่มเปลือกเนี่ยคือสดมากๆจากทะเล
เคี่ยว ราด เสิร์ฟ ตักมากี่ ทั้ง กุ้งแกะ และที่
เด่นเลยก็คือเส้นใหญ่กรอบนี่แหละครับทานคู่กับปลาหมึกเห็ดหอมทานคู่กับกุ้งสดๆแบบเต็มคำเนี่ยคืออร่อยมากกรอบแล้วจะได้ความหนึบเคี้ยวสนุกอร่อยกลมกล่อมจริงแบบไม่ต้องปรุงกันเลยใครชอบทานเผ็ดก็สามารถเติมเครื่องปรุงกันได้เลยเมนูนี้มีมาให้เลือกถึง2ขนาดรับรองความอิ่มอร่อยแน่นอนนั่งทานในร้านบรรยากาศสบายๆแบบนี้คนคิดว่า2จานนี้ราคาเท่าไหร่ครับน้อยๆเนี่ยต้องมี4หรือ500 แน่ๆน่าเชื่อครับ
ไม่ว่าจะ หรือ ตัวเส้นเนี่ย อร่อย แต่หาก เมนู รับ ได้ ทุกคน อย่างน้อยๆแต่ไม่น่า จานเล็กแบบนี้ราคาแค่130 บาท
และจานใหญ่เบิ้มนี้แค่250 บาทเท่านั้นถูกมากน่าอร่อยแบบนี้ก็ต้องรีบมาลองที่ร้านนี้เลยครับ
ราด The Local Restaurant
ร้านอาหารชื่อดังย่านรังสิตปทุมธานี
โดยตัว
ร้านจะติดอยู่ถนนกำแพงเพชร6รังสิตเมืองเอกรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลัก6ตรงนี้เลยครับเด็ดราคาดีขนาดนี้ต้องมาแล้ว
ไก่ เมนูเด็ด เพราะ